วันนี้เป็นวันที่3กุมภาพันธ์พุทธศักราช2558วันนี้เป็นวันพระขึ้น15ค่ำเดือน3เดือน3เพ็ญ แต่ปีนี้8 2หน ถ้าหากว่าไม่ใช่8 2หนกับวันนี้เป็นวัน มาฆบูชาแต่นี้จะต้องไปอีก1เดือน คงจะเป็นวันที่3ที่4มีนาเป็นวัน มาฆบูชาของเราอีกจากนี้ไป1เดือน แต่วันนี้ก็เป็นวันพระ15ค่ำพระสงฆ์ลงอุโบสถวันนี้ตอนบ่าย แล้วก็ตอนเย็นขณะนี้ก็พวกเราได้รวมกัน ไหว้พระสวดมนต์ อย่างทุกครั้งทุกวันพระที่ผ่านมา แต่ถึงยังไง หลวงพ่อเองอยากจะย้ำเรื่องจิตภาวนาสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย เรื่องภาวนาเป็นหัวใจ ใน การปฏิบัติของพวกเราที่มาอยู่ป่าอย่างนี้แหละ เราไม่ได้เน้นอย่างอื่นเราไม่ได้เน้นเรื่องการเรื่องงาน เรื่องงานเรื่องการเป็นอดิเรก พวกเราจะต้อง อยู่ณสถานที่ใด นกหนูปูปีกเขาก็ทำรวงทำรังของเขาอันนั้นเป็นธรรมชาติ นี้ก็เหมือนกันนั่นแหละเราเป็นวัดวาศาสนาเราก็ต้องมีที่พักพาอาศัยเป็นธรรมดา เราก็ไม่ได้เน้นหนักให้หรูหราอูโออา อะไรเพียงแต่ว่าให้ได้อยู่พักพาอาศัย ตามอัตภาพ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย สมซอเกินไปฮะ ก็ทำให้กิเลสโลกกิเลสเขาตำหนิ ไต่ได้เพราะนั้นเราก็ต้อง อยู่ในโลกมนุษย์อยู่ในโลก เราก็ต้อง มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง ทำให้เหมาะสม กับการสถานที่ ที่มันเป็นไปได้อันนี้ก็คือการ ที่สร้างที่พักพาอาศัย เราไม่ได้เน้นหนักว่าสร้างขึ้นมาแล้วสวยงามแล้ว หมดกิเลสไปไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะถึงยังไงมันก็ต้องตายอยู่ดีๆนั่นแหละ แต่สร้างขึ้นไปเท่าไหร่จะหมดกิเลสมันก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันเพราะนั้น เรื่องที่พักพาอาศัยเราก็ต้องทำ จะให้ขาดตกบกพร่องเพราะมันอยู่ใน ปัจจัยสี่ อาหาร ที่พักพาอาศัย ผ้านุ่งห่ม ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บเราจะให้ขาดตกบกพร่องมากเกินไป ก็ไม่ใช่เรื่องอีกถ้าเราจะให้หรูหราอูอา โออาฟุ่มเฟือยจนเกินไป ก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันนะเป็นไงเราจะให้เดิน สายกลางๆสำหรับปัจจัยสี่ แต่เราจะเน้นหนักจริงๆกับเรื่องจิตภาวนาสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย เราไม่ได้เรียนเพื่อจะ ศึกษาได้มาเพื่อจะอวดอ้างหรือว่า อยากจะให้ ใคร คนทั้งหลายรู้จัก ว่าเราเป็นใคร เราไม่ได้คิดอย่างนั้น เราพวกเราท่านทั้งหลายเข้ามาบวชเพื่อฝึกหัดดัดนิสัย ตัวเอง เพื่อฝึกฝน ตัวเอง เพื่อบำเพ็ญ จิตภาวนาเพื่อหาทางพ้นทุกข์ ในจิตในใจของพวกเราเราไม่ได้มุ่งหวังอย่างอื่น แต่อย่างอื่นเป็นผลพลอยได้ คล้ายๆกับว่าเมื่อเราทำดี ผลดีก็จะต้องตอบสนองมาอันนั้นเป็นผล ที่เราทำดีแต่เราก็ไม่ได้มุ่งหวังผลทำดีภายนอกเท่านั้น แต่เราดีเราทำดีเพื่อ มุ่งผลภายในคือพ้นทุกข์ในจิตใจของเรา เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านนะ จะทำยังไงจุดนี้แหละจุดที่ว่าทำยังไงจึงจะพ้นทุกข์ ในวัฏสงสาร ตามแนวแถวของพุทธะคือพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างไร ที่ท่านได้ไปค้นคว้าศึกษา ที่ท่านได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันนั้นคือเป็นบรรทัดฐาน เป็นกระจกเงา หรือเป็นเรื่อง ที่พระพุทธเจ้า ที่ท่านได้ตรัสรู้แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา ท่านก็ได้นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นแหละมา ปฏิบัติ แล้วพวกเรา มาถึงจุดนี้ เราก็เน้นเรื่องจุดนั้นเอาจุดนั้นมาปฏิบัติสำหรับตัวของเรา เรามุ่งหวังอะไร เรามาบวชในคราวนี้ ต้องการลาภยศสรรเสริญสุขทางโลกอย่างนั้นใช่ไหมก็ไม่น่าจะใช่ พอถึงยังไง ถึงจะเลี้ยงดูขนาดไหนก็เถอะ สุขขนาดไหนก็เถอะสุขในร่างกาย มีแต่แก่เจ็บตายในที่สุด ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ อันนี้พูดแล้วพูดอีกแต่ถึงยังไงจะทำยังไงจุดนั้น นี่แหละอยากจะให้พวกเราทุกๆท่าน อยู่ณสถานที่ใด อยู่ณ อยู่ตามลำพังหรืออยู่ณสถานที่ใดเดินยังกลมเดินบิณฑบาต ก้าวขา ให้มีสติ ภาวนาไปด้วยทุกครั้ง ถ้าเป็นไปได้พอรำลึกได้ปั๊บ ให้จิตวิ่งเข้ามาหาตัวเองทันทีภาวนา ดูใจของตนเอง นี่แหละการภาวนา คำนี้เรามาศึกษา ในแนวปฏิปทาของหลวงปู่มั่น แนวปฏิปทาขององค์หลวงตามหาบัว เราจะไปฟัง MP3 หรือจะไปฟังที่อื่นมาแล้วก็นำมาปฏิบัติ ผลที่สุดคนน่ะ สายหน้าสายหลัง ผลที่สุดคนน่ะ ส่งจิตออกไปข้างนอก เผลอๆกันนั่นน่ะเป็นบ้าเป็นบอขึ้นมา แล้วจะมาตำหนิว่า เราปฏิบัติแนวแถวกรรมฐานเนี่ย เกิดวิปัสสนูอุปกิเลสเป็นบ้า มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะพวกเราท่านทั้งหลายนะ ฟังเอาไว้นะคำนี้นะ เราอย่าให้หลง ทางนะ ยึดแนวแถวขององค์หลวงตา หลวงตาเนี่ยท่านไม่ให้หลงไม่ให้ลืมหลงลืมในโลกนะ ถึงจะมีอย่างไงก็เถอะท่านไม่ให้หลง ใครจะยกย่องเชิดชูยังไงท่านก็ไม่ให้ลืมตัว เพราะฉะนั้นใจของเรา อย่าไปลุ่มหลงมัวเมากับ โลกามิตรเรื่องโลกทั้งหลายอยากจะให้เขายกย่องเชิดชู อยู่ตลอดอย่างนั้นใช่ไหม หลวงพ่ออินดีจริงๆดีจริงๆดีจริงๆไปที่ไหนอยากจะให้เขาว่าอย่างนั้นเหรอ ได้มันได้อะไร มันได้อะไรนี่แหละยกตัวอย่าง พวกท่านทั้งหลายก็เหมือนกันนะ เรายกตัวอย่างให้ฟัง เราเนี่ยไม่ได้ลืมตัว ใครจะยกยังไงอีกสักวันหนึ่งหลวงพ่ออินก็ต้องเป็นศพแน่ๆตายแน่ๆเข้าในหีบโลงแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่นนะ เพราะนั้นหลวงพ่อเองไม่ลืมไม่หลงตัวเองฮะเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกองนะ อย่าไปลืมตัวอย่าไปอยากเด่นอยากดังดังอะไรดังกิเลสใช่ไหม อยากดังกิเลสใช่ไหมอยากให้เขารู้จักใช่ไหม ว่าเป็นบุคคลสำคัญอย่างนั้นใช่ไหม กิเลสทางนั้น เพราะนั้น อยู่ คมในฝัก เป็นมีดคมในฝัก กรรมฐานต้องเป็นมีดคมในฝัก มีดแต่มันคมในฝัก เอาออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แต่ไม่ได้ยังถึงคราวยังไม่ถึงคราวออกมาใช้ให้อยู่ในฝักไว้ก่อน ถึงคราวมันจำเป็นจะต้องได้ใช้มันมี ในเมื่อคราวจำเป็นแล้วอย่าไปอมปากอมลิ้นอยู่เฉยๆแสดงความคิดเห็น ด้วยความกล้าหาญ ด้วยความองอาจ ด้วยความเชื่อมั่นในตนเอง นี่อันนี้แหละคือ ชีวิตของพระ นักบวชนะ แต่วิธีการปฏิบัติทำยังไง ให้ยึดแนวแถวที่องค์หลวงตาพาดำเนินหลวงตาบอกว่าอันดับแรกแต่ก่อนเราก็กำหนด ลมหายใจเข้าหายใจออกธรรมดา มันเผลอมันลืมมันหลงได้ง่ายเมื่อเช้านี่หลวงพ่อก็ได้ฟังกันนี่นะ ตอนนั่งรถมาจาก ศาลาข้างนอกนะนั่งรถกับ พ่อน้อยมานะหลวงตาพูดคำนี้ขึ้นมาพอดีเลย พูดอย่างชัดเจนอีกต่างหากเมื่อเช้าเนี่ย หลวงตาพูดในวิทยุเสียงธรรม ทั้งที่ท่านจุตินิพพานไปแล้ว ท่านก็ยังเน้นว่า แต่ก่อนเราก็ ภาวนากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ธรรมดาแต่พอเราได้ศึกษาหลวงปู่มั่นแนะนำบอกว่ามันเผลอได้ง่ายนะมันหลุดได้ง่าย มันหลงไหลได้ง่าย ให้บริกรรมพุทโธสำทับกับพุทโธด้วยนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธขาขวาพุทขาซ้ายโธ เวลาปัดกวาดให้มีสติอยู่กับตัวเองเหวี่ยงขวาพุทเหวี่ยงซ้ายโธ การเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถให้มีพุทโธ 3-4 วันแรกอกจะแตก หนักถึงขนาดนั้นล่ะเวลาทรมานตัวเอง บังคับตัวเองมันไม่ใช่ของง่ายๆนะมันหนักนะ แต่พอวันที่4ที่5รู้เรื่องแนวทางไปแล้ว ใจของเราหรือว่าอารมณ์ข้างนอกเข้ามาหรือไปรับอารมณ์ข้างนอก อารมณ์ไปรับอารมณ์ข้างนอกหรือมารับอารมณ์ข้างใน เรารู้ได้เลยทีนี้มันไม่ออกไปเพราะบังคับมันอยู่ พอจิตใจมันอยู่ รู้ได้ด้วยตนเองเลยว่าอันนี้คงไม่เสื่อมจิตใจของเราคงไม่เสื่อมอีกมันถ้าลักษณะอย่างนี้เพราะเรารู้มันอยู่สติมันทันมันตลอด สติอยู่กับตัวเองมันทันมันอยู่ มันจะเผลอไปที่ไหนเนี่ย พอจากนั้นเราก็ จะนั่งตลอดทั้งคืนก็ได้ นั่งทั้งคืนเลย จิตใจสงบ ตลอดคืน แต่ว่าวันไหนที่อากาศร้อนอบอ้าววันนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเข้ายาก แต่วันไหนอากาศฝนดินพรำๆอากาศเย็นๆหนาวๆสักหน่อย เรานั่งเข้าไปนั่นแหละวันนั้นแหละ เหมือนกับครีมที่ปากคมๆจับสมาธิจับตัวไหนมันติดปั๊บเลย ทำให้จิตใจแน่ว พอจากนั้นจิตสงบ พอจิตสงบพอไปไม่รู้สึกทางกายแต่มีแต่สติกับจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวอยู่ข้างใน จากนั้นมันก็เผลอออกมา หลุดออกมาแล้วก็เข้าอีกก็เข้าได้ง่าย แต่วันไหนอากาศร้อนๆอบอ้าวนะเวลาเข้าก็เข้ายากเวลามันออกมาแล้วก็จะพยายามเอาเข้าก็เข้ายาก ถ้าว่าคืนอย่างนั้นเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยเพลีย นั่งคืนสมาธิคืนนั้นอ่ะ เพราะว่า มันเข้าสมาธิแต่ยากเพราะอากาศอุตุไม่สัปปายะ นี่แหละอุตุนี่ก็สำคัญนะนี่ท่านก็บอกอย่างนั้นอีก จากนั้นท่านก็นั่งภาวนาจนถึง นั่งภาวนาจนถึงสงบ นิ่ง หลวงปู่มั่นก็ถามเป็นไงมหาภาวนา โอ้จิตสงบดีครับผมก็ไม่มีอะไรครับผมสงบ จะนั่งตลอดทั้งคืนก็ยังได้ ไม่ให้มันเผลอไปทางอื่นไม่ให้มัน ออกมาเลยก็ได้ให้จิตสงบนิ่งตลอดเลยครับผมจิตอยู่ เฮ้ย มันอยู่จิตสงบแล้วก็ ต้อง ถอนออกมานะ ให้พิจารณานะ เดินทางวิปัสสนาไม่ใช่ให้มันสงบอย่างนั้นอย่างเดียว มันต้องถอนออกมา ถ้าสงบอย่างนั้นไม่ได้นะ ไม่ใช่ทาง <coughs> พอต่อมาอีกท่านถามอีกว่าเป็นไงมหา ภาวนา มันไม่ยอมออกครับผม มันอยู่แล้วมันไม่ยอมออกคือคล้ายว่ามันติดในความสุขเหมือนกับเราเข้าไปนอนในห้องแอร์อย่างนั้นแหละ จะให้มันออกไปทำงานไปตากแดดไปทำงานมันเหนื่อยมันไม่ยอม บังคับให้มันออก มาหาต้องบังคับให้ออกนะ ถ้ามันไม่ออกจะไม่เกิดประโยชน์อะไรนะ หลวงปู่มั่นบังคับท่านก็บังคับให้ออก เมื่อออกพิจารณาอะไรพิจารณาร่างกายตั้งแต่เกสาโลมาเกสาผมโลมาขนนขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังมังสังเนื้อเอ็นกระดูก แยกส่วนแบ่งส่วนของร่างกายให้เห็นเป็นอสุภะปฏิกูล ท่านบอกดูถลกหนังออกไป ถลกแล้วถลกอีก ดูแล้วดูอีกในร่างกายทุกส่วนอย่างละเอียดถี่ถ้วน เหมือนกับเราคลาดนาคลาดแล้วคลาดอีกคลาดแล้วคลาดอีก จนถึงละเอียดถี่ถ้วน แล้วก็กลับมาอีกคลาดอีก พอเราพิจารณาอย่างนี้ โอ้ทำไมเราจึงไปหานอนจมนอนใจนอนตายอยู่ในสมาธิมันไม่เกิดประโยชน์อะไรอันนี้สิมันจึงถูกนะ พิจารณาอย่างนี้ที่มันถอดถอนกิเลสให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ท่านบอกว่าเห็น เราเห็นชัดเจนก็คือเห็นแผ่นหลังของเรา ถลกแผ่นหลังมาแผ่นหลังดังแดงเถือกในหลังของเรา พอถลกหนังเห็นแผ่นหนัง หลังของเราแดงแดงเถือก เหมือนกับเลือดเต็มไปหมดหรือว่าเป็นแผ่นเนื้อในหลังของเรา เราเห็นสำหรับเราเราเห็นแผ่นหลัง ชัดเจน ในขณะที่เราพิจารณาถ้าเรา พิจารณาดูแล้วเห็นส่วนไหนในร่างกายของเรา พิจารณาแล้วพิจารณาอีกคาดแล้วคลาดอีกตลบแล้วตลบอีก เราเห็นจุดไหนที่มันชัดเจนถ้าเราต้องการอยากจะให้สงบเราก็กำหนดอยู่จุดนั้นให้มันเน่งดูอยู่จุดนั้นจุดเดียว มันก็จะเข้ารวมเข้าสู่ความสงบ ในเมื่อความสงบมันพักจิตจิตพักพอสมควรแล้วนำมาพิจารณาอีกคุยเขี่ยขุดค้นอีก นี่แหละ เมื่อเราขุดค้นแล้วเราก็เข้าไปกราบมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่น ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับผมพิจารณาเนี่ยมันออกแล้วมันออกจนนอนไม่หลับเดี๋ยวนี้งั้นมันพิจารณาฮะ มันต้องเอาบังคับให้มันอยู่นะให้มัน ให้เข้าสมาธิให้ได้นะ มันออกไปแล้วก็ต้องให้พักให้เข้าสมาธิให้ได้ อย่าเตลิดเปิดเปิงงั้นไม่ได้นะ มันไม่ถูกนะมันออกเกินไปนะ พอเข้าไปมันเข้าไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันออก มันเห็นผลในการพิจารณานั่นแหละมันบ้าสังขารมันหลงสังขาร ต้องบังคับให้มันสงบ ให้ได้ฮะ นี่แหละ มีครูบาอาจารย์เป็นผู้แนะนำสั่งสอนเป็นผู้ให้คำแนะนำ มันชัดเจนถึงขนาดนั้นฉะนั้นท่านก็บังคับ ให้จิตอยู่ในความสงบ พอสงบเสร็จแล้ว ถอนออกมาจากสมาธิพิจารณา พอพิจารณาเหนื่อย มันเบลอ กลับเข้าไปพักผ่อน ในสมาธิ พอพิจารณาในสมาธิออกมาพิจารณา <coughs> พิจารณา สรุปแล้วก็คือต่างกลัมต่างวาระ ในเมื่อทำจิตใจให้สงบให้สงบ ในเมื่อพิจารณาให้พิจารณาไม่ต้องคิดถึงความสงบ ในเมื่อคิดในขณะที่พักผ่อนไม่ต้องคิดถึงการพิจารณา นี่อันนี้แหละคือวิธีการปฏิบัติเรื่อง สมถะและวิปัสสนา ผลที่สุดเมื่อเราพิจารณาการกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลแล้วเห็นแล้ว ร่างกายก็คือร่างกายมันไม่เป็นอย่างอื่น ใจของเราไปลุ่มหลงในร่างกายก็รู้ว่าใจของเราเนี่ยคืออันหนึ่ง แต่ว่ามันเวลามันสงบนะมันไม่ได้สงบที่สมองนะมันสงบที่หัวใจ ท่านจึงว่าใจมันอยู่ในกลางอกนี่ท่านว่ามันไม่ได้อยู่ที่สมองนะจิตสงบนะมันจิตมันรวมนะมันรวมเข้ามาอยู่ที่หัวใจ นี่แหละอันนี้ก็คือ แนวแถวที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติมา ที่ผมพูดให้ฟังหรือหลวงพ่อพูดให้ฟังนี่นะ ฟังหลวงพ่อยอมรับ ในแนวแถวปฏิปทาขององค์หลวงตา ในเมื่อหลวงพ่อยอมรับเนี่ยแต่ว่าเอ้าผมเคยปฏิบัติมาอย่างท่านหลวงตาเนี่ย จะไปพูดอย่างนั้นมันไม่ใช่ที่เราจะไปพูดอย่างนั้น มีแต่ว่ายกพระพุทธเจ้ายกพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเพื่อให้พวกเราเป็นตัวอย่าง แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ เท่านั้นล่ะ นี่แหละให้พวกเราทุกๆท่านนะจากแล้วนะเมื่อเราพิจารณา เห็น กายเห็นใจเห็นใจเห็นกายเห็นกายเห็นใจพิจารณาทางวิปัสสนาการกรองไตรตรองแล้ว ใครเป็นคนไปหลงร่างกาย มันใจทีนี้มันดูเข้ามาหาตัวผู้รู้นะตัวผู้รู้นะตัวการใหญ่ทีนี้ มันอยู่ที่ออกไปจาก ใจทั้งหมดมันยิงลูกกระสุนออกไป ไปรับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายสารวนวุ่นวายอยู่นะมันออกไปจากใจทั้งหมดคือตัวผู้รู้นะ นั่นแหละเข้ามาหาตัวนั้นท่าน ดูมองตัวนั้น ปรับปรุงแก้ไขตัวนั้นปล่อยวางที่ตรงนั้นกิเลสมันอยู่ในตรงนั้นนั่นแหละ ขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ นักปฏิบัติทั้งหลาย พวกเราท่านทั้งหลาย ให้มอง ให้ปฏิบัติ ให้พิจารณาและให้ฟังเอาไว้อย่างที่หลวงพ่อพูดให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษาอันนี้คือแนวทาง ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่าน ดำเนินมาอย่าไป เสี่ยงนู้นอย่าไปเสี่ยงนี่อย่าไปฟังนู้นอย่าไปฟังนี่ ให้ดูเวลากำหนด ภาวนาทำจิตทำใจยังไงจึงใจจึงจะสงบ บังคับให้มันสงบจะทำยังไง จะกำหนดกรรมฐานอะไร ในเมื่อได้จิตเข้าสู่ความสงบจะพิจารณาอย่างไร จิตใจที่มันจะไม่ กระสับกระส่ายปุงฟุ้งออกไปข้างนอก ให้มันอยู่ในบังคับในสติในการบังคับ ให้เห็น ร่างกายของตนเองให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอสุภะปฏิกูลเห็นความเกิดแก่เจ็บตายของร่างกาย เมื่อเห็นชัดแล้วก่อน มันดูแล้วพิจารณาอีกพิจารณาแล้วอีก เพราะว่าจัดจิตใจของเราเนี่ยมันเกิดมาติดภพติดชาติมันไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชาตินะ เกิดมาเป็นตั้งแต่ไส้เด็ก ไส้เดือนตั้งแต่ตัวบุ้งตัวหนอนจนถึง เป็นช้างเป็นม้าเป็นวัวควาย เป็นกระทั่งสัตว์นรกนะ มันติดอยู่ใน โลกมันติดอยู่ใน กิเลสราคะโทสะโมหะทางนั้น เพราะนั้นเราจะพิจารณาแผบมาหลอมมาแหลมมันแล้วก็ถอยไม่ใช่ไม่ได้ต้องพิจารณาคาดแล้วคาดอีกดูแล้วดูอีกย้ำแล้วย้ำอีก มองแล้วมองอีกคิดแล้วคิดอีกดูแล้วดูอีก ย้ำแล้วย้ำอีกมันจึงจะเกิดความเบื่อหน่ายนะ มันจะจึงจะรู้แจ้งเห็นจริงนะเพราะฉะนั้นขอฝากให้พวกเราทุกๆท่านนะ วันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดสำหรับพวกเรา แนวหนึ่ง แต่ไม่พูดมากพูดเอาแต่เนื้อ ในภาคปฏิบัติ การพูดวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลา เพราะมันเหนื่อยวันนี้ทั้งวันเลย แล้วก็หลวงพ่อขอพักผ่อนนะ แล้วก็เปิดเทป MP3 ที่หลวงพ่อให้ไปเปิดเมื่อกี้เนี่ยเอานั่งสมาธินะทีนี้นะฟังต่อ